สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมบูม Auto Lift Tech นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Accrod G สิบ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงเลย คันนี้ลูกค้ามาติดตั้งเป็นชุดลำโพง Rainbow นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ย้ำนะครับว่าตรงรุ่น Plug and Play นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าการติดตั้งลำโพงตรงรุ่นเนี่ยมันจะง่ายและก็รวดเร็วแค่ไหนนะครับ มาดูกันเลย โอเคครับมาดูการติดตั้งลำโพงตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวให้ช่างลองถอดของเก่าออก อันนี้เป็นลำโพงเดิมของรถนะครับผม ไขน็อตแค่ตัวเดียวนะครับ นี่นะแล้วก็ถอดปลั๊กออก อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เอาลำโพงเรนโบว์นะครับเดี๋ยวช่างเอาลำโพงเรนโบว์กับลำโพงเดิมมาเทียบกันหน่อยครับ นี่นะครับเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังด้วยนี่ โอเคแล้วก็ใส่ลำโพงใหม่เข้าไปนะครับ ตรงรุ่นนะครับปลั๊กเสียบ ปึ๊บอืมอ่าครับแล้วก็ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ใส่น็อตเดิมนะครับ เป๊ะๆนะครับทุกอย่าง ติดตั้งง่ายนะครับภายในห้านาที เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลำโพงตรงรุ่นเรนโบว์นะครับสำหรับ Honda นะครับทุกรุ่นนะครับ สุดยอดนะครับสวยงามนะครับผมแล้วก็ให้พลังเสียงที่ดีกว่าลำโพงเดิมแน่นอนนะครับผม อ่าโอเคนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจติดตั้งนะครับลำโพงเรนโบว์ตรงรุ่น Honda แบบนี้นะครับสามารถสอบถามมากับทางแฟนเพจ Auto Lift Tech ได้เลยนะครับยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ